อันนี้กลิ่นซากุระเป็นกลิ่นที่ฉันชอบมากมีซากุระมีกุหลาบและก็มีบัวหลวงนะคะ ในวันที่น้ำหอมยังไม่ทำออกมาแล้วไม่ใช่ถูกนะคะหัวน้ำหอมมาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นหัวน้ำหอมมาจากประเทศญี่ปุ่นไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเป็นหัวน้ำหอมล้วนๆเลย ทุกคน อีฉันทำมาใช้เองแล้วเอามาอธิษฐานจิต ถ้าจะทำน้ำหอม ขอให้ปาฏิหาริย์เกิด คุณรู้ไหมวันแรกสองสามวันแรก เปิดใบจองน้ำหอมค่ะ ดิฉันวัน ได้รับยอดวันแรก หกหมื่นขวดค่ะ ทุกคน คุณคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องปาฏิหาริย์หรือเรื่องฟุกล่ะคะ หกหมื่นขวดทีนี้คุณฟังนะ ครูสบายใจค่ะพุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาลือลือรวยรวยนะคะแล้วก็เอามาใช้ที่ตัวนะคะทุกคนเป็นคนที่แบบมูสุดนะคะขึ้นรถปุ๊บต้องมูไปวัดไหนต้องมูนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบ สมมุติซื้อไปหนึ่งขวด คุณคอยดูนะ คุณจะยังใช้น้ำหอมไม่หมดขวดคุณจะได้ค่าน้ำหอมคืนไม่ว่าคุณจะซื้อน้ำหอมเท่าไหร่ก็ตาม สมมติคุณซื้อน้ำหอมหนึ่งขวด น้ำหอมยังไม่ทันหมดขวดคุณจะได้ค่าน้ำหอมคืนเป็นกำไรจากอะไรไม่รู้แหละแต่ได้แน่นอนอาจจะถูกหวยอาจจะแบบขายของได้กำไรหรืออะไรก็ตาม แล้วทีนี้คุณมาดูโค้ชพี่นง เขาเป็นข้าราชการเขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมโหฬาร เขาเชื่อครูสุดใจ เขาเปิดน้ำหอมไป เอาไปใช้ปุ๊บ ถูกรางวัลที่ สอง หกแสนบาทกรี๊ดเลยค่ะทุกคนครูให้เชื่อว่าเงินที่จะได้มามันจะได้มากกว่าค่าน้ำหอมเพราะฉะนั้นมันจะมาจากทางไหนก็ช่างมันเข้าใจหรือยัง แล้วใครนะทีมงานของครูกิ่งนะ ตั้งแต่ซื้อน้ำหอมจนถึงวันนี้ถูกหวยทุกงวดค่ะ จากไม่เคยถูกหวยเลยแล้วก็ ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าธรรมดานะลูกทีม ของแม่การ ใช้น้ำหอมค่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่งเอากรี๊ดนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งแบรนด์นพเก้าถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนแล้วนะคะจุจุ แล้วก็ล่าสุด คนนี้ไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่แต่ได้รางวัลที่หนึ่งค่ะเชื่อให้สุดค่ะทุกคนว่าน้ำหอมมูได้คุณดูนะคะความเชื่อมันไม่ต้องซื้อหาความเชื่อมันเกิดจากเชื่อแต่สิ่งดีๆเขาเชื่อสุดใจทุกคนกลายเป็นว่าพ่อสามีถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านแบ่งให้ลูกคนละสองล้านสองล้านสองล้านนะคะนี่แหละค่ะทุกคนเห็นอะไรหรือยังคะพลังงานที่ครูกำลังจะสอนคุณมันไม่ได้เกี่ยวแก่แค่แค่เรื่องน้ำหอม น้ำหอมนี่มันจับต้องได้มันเชื่อง่ายไงแต่อะไรที่มันไม่มีอยู่จริงมันมองไม่เห็นมันต้อง เอ็น แอล พี มันต้องคิดเอาเองคุณจะคิดไม่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ที่พึ่ง